วันเดย์วัยรุ่นฉลามโหด4ประตูสายซิ่งฟรีดาวน์กับค่างวดเริ่มต้น 7,000 ไปชมเลย <laughs> น้ำเข้าไฟพอเป็น
ฝนตก
ฝนตกแป๊บเดียวน้ำเข้าไฟ
โอ้โห
ถ้าท่านขับออกไปอาจจะจมน้ำได้
ครับ
<laughs> ไม่เท่าไหร่เนี่ย
40,000ครับ
40,000 โล
โอ้
นะฉลามนี่ฉลามคือมันฉลามโหดมากเลยนะ
ครับ
ฉลามมันไม่ใช่ฉลามใจดีนะคันนี้
ทำไมอะพี่
ฉลามมันโหด
โหดนะ
โหดโหดโหด ฉลามดุร้าย
อืม
<laughs> ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,000 ไป สวยงาม
เบิ่งสองรอบแล้วประตูหลังนี่
ล้อเวลเขากวางฝาท้ายคาร์บอน ไฟท้ายแตก ไม่ใช่ไฟท้าย LED นะ
ไฟท้ายแตก
ไฟท้ายแตก เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะโอ้โหภายในกริบเลย
ครับผม
แต่ข้างนอกนี่สกปรกมอมแมมมากเลย
อือหือ
แต่ภายในนี่โคตรกริบ
กิบครับพี่
นะเอาออกรถ0 บาทจัดให้ทุกอาชีพมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ.กรีดยางขับวินขับแก๊บขับ6ล้อขับ10ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียว
ครับ
เครื่องไล่ข้างมาเล็กน้อยนะแต่ไส้ในยังเดิมอยู่นะจ๊ะ
ครับ
ร่องแก้มมีเคมสีมานะฝาโปรงเคยใส่คาร์บอนมาแต่ตอนนี้
อืม คาร์บอนหาย
คือถอดไปขายแล้ว <laughs> ก่อนจะยึดก็ถอดไปขายซะอ้าวนะสี่ประตูฉลามดุหรือฉลามโหดร้ายฟรีดาวนะกับค่างวดเริ่มต้น 7,000 ปีแรกปีที่2ผ่อน 10,000นะวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรียกให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอตหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว